สภาพอากาศประเทศไทยร้อนขึ้นทุกปี และอุณหภูมิที่ร้อนจัดก็เป็นสาเหตุของโรคลมแดดหรือ ฮีทสโตรก โรคนี้เป็นหนึ่งโรคอันตรายที่พบได้บ่อยในฤดูร้อน ซึ่งสาเหตุเกิดจากการอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนมากเกินไป ทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ และไม่สามารถระบายความร้อนได้ จนส่งผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นหัวใจ สมอง ไต และกล้ามเนื้อ เสี่ยงเป็นอันตรายถึงชีวิต กลุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดฮีทสโตรกส่วนใหญ่สัมผัสกับอากาศร้อนโดยตรงเป็นเวลานาน เช่นกลุ่มคนทำงานกลางแจ้ง นักกีฬา ผู้สูงอายุ รวมถึงผู้มีโรคประจำตัว และคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะใน2กลุ่มคนประเภทหลังจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าปกติ แต่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็อย่าละเลยการดูแลตัวเอง เพราะโรคนี้อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ และเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดฮีทสโตรกต้องเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองและคนรอบข้างด้วย 4 อาการสำคัญดังนี้ 1. เหงื่อไม่ออก 2. ผิวหนังเป็นสีแดงและแห้ง 3. รู้สึกสับสนมึนงง และ 4. ตัวร้อนจัด หากสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ควรรีบช่วยเหลือเบื้องต้น ถ้าผู้ป่วยยังหายใจได้ ให้นำผู้ป่วยเข้าที่ร่มและคลายเสื้อผ้าออก เช็ดตัวด้วยผ้าเย็น ใช้สเปรย์น้ำฉีดเพื่อระบายความร้อน หรือเปิดพัดลมเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย แต่หากมีอาการรุนแรง เช่นเริ่มหมดสติ หายใจลำบาก หรือไม่หายใจ ให้รีบโทรแจ้ง 1669 และนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
MEGA We care.